ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยผมนะกลับมาเจอกันอีกแล้วกับเต็มตีนวัยรุ่นสลักกระดิกเช่นเคยนะครับผมกับผมจานแดนครับหรือว่าแอดแดน ชาแนลของน้องเอ็มผู้ชมวันนี้ก็พาเล่นเกมสาวถ้ำกับ EP ที่ทุกคนรอคอยนั่นก็คือ EP โทรหาคนดูนะผู้ชมก็ไม่ได้ทำนานแล้วก็จะมาจัดให้หน่อยละกันครับโอเคก่อนที่เราจะเริ่มกันนะผู้ชมดูเพื่อความสนุกสนานดูเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับสำหรับที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะผู้ชมโอเคทุนมาวันนี้10,000ครับก็กะว่าจะโทรหาสัก กี่คนไม่รู้วันนี้วันตรุษจีนด้วยนี่ใช่ไหมท่านผู้ชม โอเคครับก็ต้องขออธิบายกติกาของที่โทรหาคนดูก่อนอันนี้ผมจะโทรหาเฉพาะในกลุ่มที่เขาเข้ากลุ่มมาเนาะแล้วก็ร่วมกิจกรรมกันก็คือเขาทิ้งเบอร์โทรไว้ท่านผู้ชมโอเคมาโทรหาคนแรกกันเลยครับผมจะซื้อฟรีปี 1,000 แล้วก็ได้เท่าไหร่ก็แคปหน้าจอให้ส่งในแชทมาให้ผมเนาะท่านผู้ชม คนแรกชื่อว่า คุณตั้มนะครับผมนะคุณตั้มโอเคเดี๋ยวไปฟังเสียงกันท่านผู้ชมว่าเขาจะรับสายหรือเปล่าฮะ ไง ติดแล้วท่านผู้ชม โอเคครับ รับสายดิฮัลโหล
ฮัลโหลครับครับ
สวัสดีครับแอดแดนเองนะครับผม
ครับผม
ดีใจด้วยนะครับได้ฟรีปี 1,000 ครับอย่าลืมแคปหน้าจอในคลิปด้วยนะครับ
ครับ
ครับโอเคครับ ท่านผู้ชมคนแรกคุณตั้มครับผมไป เดี๋ยวไปลุ้นกันท่านผู้ชมว่าในฟรีเกมจะจ่ายเท่าไหร่นะ ขอให้มันเกิดแล้วกันนะ 50 หมุนครับอันนี้ผมอยู่กับเวกนอกนะวันนี้ เป็นภาษาอังกฤษล้วนท่านผู้ชมดอกแรกว่าวดอก2ยังไงจะมีจ่ายต่อเป็นเขียวแล้วใจต่อเป็น A หรือเปล่าไม่มีท่านผู้ชม A แถวแรกไม่ลงครับคูณ4กับอีก8หมุนอุ้ยเต็มเต็มเต็มคาราเบลได้มา112ท่านผู้ชมลายใจต่อไม่มีอีกแล้วเสียดายน้ำเงินแถวแรกไม่ลงครับคูณ6กับอีก7หมุนที่เหลือ A ไม่จ่ายจังหวะนี้ซื้อไป1,000กูจะได้ทุนคืนหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ปั๊บว้าวอีกแล้วท่านผู้ชมดอกต่อไปล่ะ K เต็มข้อล่อเต็มแข้ง10แถว3อู้เสียดายว่ะ10แถว3ไม่ลงท่านผู้ชมแต่บิ๊กวินครับ ส่งมาดีจัด432ได้3หมุนที่เหลือมันกล้าจ่ายไหมถ้าขาดทุนเกือบ500นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่จ่ายดอกสุดท้ายท่านผู้ชม ปั๊บโอเค ได้ตามนี่แหละประเดิมคนแรกไปครับ อ่ะต่อไปท่านผู้ชมเป็นคุณคิวนะครับผมนะมาคุณคิวครับผม คนนี้เหมือนเคยให้ผมปั่นให้ด้วยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราครับรับสายแป๊บครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
อันนี้แอดแดนเองนะครับผม
อ๋อครับจาน
ครับดีใจด้วยนะครับได้ฟรีปี 1,000 ครับอย่าลืมแคปหน้าจอในคลิปด้วยนะครับคุณคิวใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับอืมโคตรดวงเลยจานโอเคขอบคุณครับ
โอเคครับ <laughs> ครับ โอเคก็ดีใจกับเขาด้วยท่านผู้ชมคนนี้ถ้าจำไม่ผิดผมเขาเคยให้ผมปั่นแต่ผมไม่ได้ออกคลิปหรอก ทุนเท่าไหร่วะแต่ได้มา10,000อ่ะผมจำได้ท่านผู้ชม ไปโอ้โหว้าวครับ ปั๊บปั๊บแล้วก็คนที่ได้รางวัลทั้งหมดไอ้ที่ผมโทรหาทั้งหมดด้วยท่านผู้ชมดูคลิปก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้านล่างเนี่ยนะว่าเต็งชื่ออะไรแล้วที่ได้อะ บางคนเม้นต์มาด่าผมอะไรมีแต่หน้ามากูถามจริง และเอ้ยเคเข้าเต็มแถวเจคู่10คู่โอ้โหไม่ลงสักตัวอะได้อยู่ได้เจเก็บตัวคูณไปเคแถว3สวยงาม10 2 10 2 10 2โอ้โหได้เป็นเจแทนท่านผู้ชมคูณ8กับอีก4หมุนที่เหลือครับได้มา160จังหวะนี้อู้เขียวแถว3ไม่ลงครับลายต่อมีหรือเปล่าไม่มีอุตส่าห์มีไว้แท้ท่านผู้ชมปึ๊บปึ๊บโอ้โห <laughs> แล้วแต่ดวงนะนี่ผมไม่เกี่ยวนะ <laughs> น่าเสียใจนะท่านผู้ชม เอาอะ ยังไงวะอ่ะเดี๋ยวคนต่อไปครับชื่อว่า เอาคุณโยแล้วกันครับคุณโยท่านผู้ชม นะ ลองโทรหาคุณโยอันนี้คนที่3แล้วนะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปลุ้นครับ รับสายไหมเอ่ยตืดแรกท่านผู้ชม ตืดสองล่ะ ยังไม่อ้าวรับแล้วท่านผู้ชมสวัสดีครับ
ครับ
อันนี้แอดแดงเองนะครับผม
โอ้โหแอดครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับผมก็ซื้อ PTP 1,000 อันนี้คุณโยใช่ไหมครับ
ใช่ครับแอดครับ
โอเคครับอย่าลืมแคปหน้าจอในคลิปด้วยนะครับดีใจด้วยครับ
ครับครับผมครับแอด
ครับ โอเคท่านผู้ชมไปลุ้นกัน scatter 5ตัวไม่มีเลยแล้ววันนี้ทำไมมีแต่4ตัววะท่านผู้ชม ไปให้สุดแล้วอยู่ที่คำว่าหมดตูดนะครับผมไปปั๊บปั๊บ A เข้าดอกแรก K แถว2ได้ไหม โอ้โหถ้าเข้านี่เต็มเต็มเลยนะท่านผู้ชมเต็มหน้าอุ้ย K เข้าอ่ะ J คู่ J คู่อุ้ย10 10อุ้ย10กูไหลต่อเต็มข้อล่อเต็มแห้ง ยาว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 แบบนี้280ท่านผู้ชมวู้ส่งมาดีจัดเสียดายชมพูมันลงช้าไปหน่อยอ่ะ ถ้าชมพูมันลงนี่ได้เต็มๆเลยท่านผู้ชม โอ้โหบิ๊กบินครับ426คูณ12กับอีก7หมุนส่งมาดีมาก แต่ทำไมไม่มีรายจ่ายต่อเลยท่านผู้ชม อู้ม่วงแถวแรกไม่มาครับจังหวะนี้4หมุนสุดท้ายจะมีตัวจ่ายหรือเปล่าทำไมมันเหลี่ยมได้ขนาดนี้วะสาวถ้ำดูมันทำดิท่านผู้ชมดูมันทำโอ้โหตะลืนตะลืน ปั๊บปั๊บไม่จ่ายเลย <laughs> ไอ้กูละอย่างชอบเลยวะ จ่ายดอกเดียว โอ้เจริญเจริญนะ <laughs> ตลกว่ะท่านผู้ชมทำไมมันจ่ายแบบนี้วะ ทำกันได้นะผมนะอ่ะต่อไปครับเป็นคุณบอลนะครับผมคุณบอลครับคนที่4ท่านผู้ชม ซื้อเปิดหน้าฟิลิปปินส์ซื้อรอเลยครับ รอดูว่าเขาจะรับสายหรือเปล่านะท่านผู้ชม มาแล้ว รับไหม นานนะนี่เราอะ ไม่รับผมตัดสายทิ้งนะท่านผู้ชม ให้อีกตื้อเดียว โอเคเขาไม่รับครับก็เสียใจด้วย <laughs> อ่ะต่อไปเป็นคุณหนุ่มครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันเขาจะรับสายหรือเปล่าอุตส่าห์เตือนแล้วนะว่าถ้าไม่รับสายอ่ะก็จะไม่โทรกลับอีกครับ มาดูว่าเขาจะรับไหมครับคุณหนุ่มคนนี้ครับ เออ เจ้ามันทำไมมีแต่คนไม่รับวะ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
อันนี้แอดแดนเองนะครับผม
ครับผม อ๋อสวัสดีครับแม่แดน
ใช่คุณหนุ่มไหมครับ
ใช่ครับผม
ก็ดีใจด้วยนะครับคุณหนุ่มอยู่ลืมแคปหน้าจอในคลิปด้วยนะครับผมนะ
ได้ครับขอบคุณมากครับแม่แดน
โอเคครับดีใจด้วยครับ
ขอให้เฮงๆครับผม
ครับ ไป เฮงเฮงรับตู่จีน ท่านผู้ชม เอามาดิแตกหมื่นโชว์คนดูดิ ใช่ไหมไม่ได้เห็นยุทธไม่ใช่ดิซื้อฟิลิปปินส์แตกหมื่นนานแล้วท่านผู้ชมปั๊บดอกแรกว่าวครับดอกสองยังไง เคจ่ายขอแค่เขียวแถวสองได้ไหม ไม่ยอมลงให้ท่านผู้ชมแล้วก็คูณ4กับอีก7หมุนครับจะไหลหรือเปล่าตอนนี้ได้มา32 10จ่ายต่อแล้วเจแถว3จะลงไหมท่านผู้ชมเจลงปั๊บเก็บตัวคูณไปแต่ตัวจ่ายต้องเป็นคิวแถวแรกสวยงามพระราม8รู้เรื่องกระเบื้องแตกลายไหลต่อไม่มี คูณศพคูณไม่ใช่คูณศพ <laughs> คูณ6กับอีกไม่ใช่ดิคูณ10อะไรของกูวะเนี่ย เนี่ยแล้วเนี่ย3หมุนสุดท้ายท่านผู้ชมอย่าว่าจะจ่ายแค่นี้เถอะ แล้วมันไม่มีคนไหนได้กำไรเลยวะ หมุนสุดท้ายครับโอ้โหเจ๊ง สภาพ ก็แล้วแต่ดวงแต่กรรมแล้วแต่เวรแต่กรรมนะท่านผู้ชม อ่ะต่อไปครับ คุณนัทไปท่านผู้ชม มา รอเขารับสายกันครับท่านผู้ชม มาดูดิวันนี้จะรับสายเร็วหรือเปล่า ฮัลโหลครับ สวัสดีครับนี่แอดแดนเองนะครับ
ครับ
ครับก็ดีใจด้วยคุณนัทใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับอย่าลืมแคปหน้าจอในคลิปด้วยนะครับ
โอเคครับ
ครับ ทำไมเขาดูเหมือนไม่ดีใจกันเลยวะท่านผู้ชม แปลกแฮะ อะไรวะ หรือว่าผมโทรไปกวนตอนเขานอนกันหรือเปล่าท่านผู้ชมใช่ไหม 2 ทุ่มแล้วเนี่ยเวลาอัดคลิปตอนนี้ครับ โอ้โหเราไม่จ่ายเลยซ้ำเปิดติด แม่เจ้า ปั๊บมาอีกไหม ไล่ไหลต่อไม่มีท่านผู้ชมมาอีกไหมโอ้โหว้าวยาวๆยาวๆเลยเขียวแถวแรกไม่มาท่านผู้ชมแล้วมันเป็นอะไรวะ ทำไมมันไม่จ่ายเลยวะเนี่ย โอ้กูละอย่างชอบเลยวะเนี่ย เฮ้ย เอาตกใจด้วยจะจ่าย2 บาท เดี๋ยวผมว่าพักโทรหาคนดูไว้แป๊บนึงผมอยากรู้ว่าทำไมมันไม่จ่ายเลยวะ ฮะ มันเป็นไปได้นะ ซื้อ free spin ไม่จ่ายเลยอะเอแถวแรก ไม่ลงนะผู้ชม มาดูดิกดมือหานี่เนี่ย สวยเคแถวสองมา ปึ๊บปั๊บสวยงาม10แถว3เสียดายไม่ไหลท่านผู้ชมชมพูขาดชมพูแถวแรกนะครับ มาต่อดิเพื่อนเจเข้าไหลต่ออีกหรือเปล่า ม่วงเข้าต่อสวยงามทองแถว3คิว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 แถวแรกไม่ลงนะผู้ชม ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บบ้ามซัมเบ้ได้คิวกันไปครับ ปึ๊บเขียวไม่ลงแถวแรกครับ เจเข้า ม่วงโอ้โหไม่ลงน้ำชมม่วงมันมาเยอะเกินครับ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบหรือว่าอยากเข้ากลุ่มมาพูดคุยกันกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับแล้วก็ ตรงปักหมุดด้านล่างเลยนะผู้ชมตามนี้เลยครับ ปึ๊บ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 10ไหลต่อทองทองโอ้ได้เป็นเขียวท่านผู้ชม ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเจไม่จ่ายครับ เดี๋ยวระหว่างหมุนไปนี่เดี๋ยวผมจะหาเบอร์รอท่านผู้ชม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บว้าว ว้าว เคเข้า ยังไงอ่ะได้แล้วเป็น ชื่อว่าคุณอัด โอเคคุณอัดท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวไปรอรับสายเขากันครับ เติร์ดแรกมาแล้ว สวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะ
อันนี้แอดแดงเองนะครับผม
โอเคค่ะ
ก็คุณอัดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อย่าลืมแคปหน้าจอในคลิปด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับดีใจด้วยครับ ท่านผู้ชมคุณอัดครับไป จะอัดแบบเต็มเหนียวเต็มแข้งเต็มข้อล่อเต็มแข้งหรือเปล่าท่านผู้ชมมา สักคนเถอะที่มันได้กำไร ทำไมมันไม่มีเลยวะ ดอกแรกว่าวดอกสองยังไงท่านผู้ชม เคเข้าเต็มแถวแต่ตัวคูณมันยังน้อยอยู่ครับเขียวแถวแรกโอ้เขียวไม่ลงครับลายไหลต่อมีหรือเปล่าว้าวยาวๆว้าวยาวๆยาวๆเลยท่านผู้ชมคูณ4กับอีก6หมุนเปลี่ยนเป็น10ได้ไหม โอ้ไม่ได้ว่ะผมว่าสาวถ้ามันนี้ทรงมันตึงจัดเลยอะ ตึงมาก ตึงจริง เงียบกิ๊บ โอ้โห เอาอย่างน้อยก็มี E มา J 10เขียวเข้าเอา10มา J มา เอ๊บไม่ได้ท่านผู้ชมโอเค296น้อยจัดนี่มันต้องมีสักคนเดี๋ยววะที่กำไรใช่ไหม ว่ามันคงไม่ใช่หรอกมั้งคนนี้มันไม่มีกำไรอ่ะต่อไปครับคุณแก้ม อ่ะจะไปลุ้นกันท่านผู้ชม น่าจะถ้าคนนี้มีกำไรผมคงจะไม่ซื้อแหละ ฮัลโหลครับ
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 ครับผม
อันนี้แอดแดนเองนะครับ
โอ้ครับผม
ครับก็อันนี้คุณอะไรนะ
แก้มครับ
คุณแก้มครับก็ดีใจด้วยนะครับอย่าลืมแคปหน้าจอในคลิปด้วยนะครับ
ได้ครับขอบคุณครับแอด
โอเคครับ ท่านผู้ชม ถ้าเปิดนี้มันไม่จ่ายอุ้ย เยอะจัด6ตัว7ป่ะ ได้6ท่านผู้ชมเอาว่ะไอ้หนุ่มนี้มันมีแววว่ะ แล้วคุณแก้ม ผู้ชายชื่อแก้มว่ะ แป <laughs> ลกดีท่านผู้ชมอ่ะดอกแรกว่าไปครับดอก2ยังไงไม่มีตัวจ่ายดอก3หรอเพื่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ยนั่นแหละเต็มข้อเอโอ้โหอุ้ยได้เขียวอยู่เอแถวแรก ปั๊บไม่ลงท่านผู้ชมปั๊บเอแถวแรกโอ้โหได้คูณ8ครับได้มา170แล้วจังหวะนี้รอบหมุนเหลืออย่างเยอะเต็มข้อรอเต็มแข้ง720 720แล้วเคยังไหลต่อเปลี่ยนเป็น10ได้ไหมอู้ได้เป็น A แทนท่านผู้ชมอู้เสียดายว่ามีแต่ตัวแพง ว่าเอเอเอว่าเอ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 960เอาว่ะแล้วเหลืออีก10หมุนด้วยครับจังหวะนี้ผมว่าเปิดนี้ได้เกิดแน่เลยว่ะ สักหน่อยไหมอีก8หมุนเพื่อนคูณ12แล้วอุ้ยเสียดายแดงไม่ลงแถวแรกท่านผู้ชมแล้วจังหวะนี้ไหลต่อไหมไม่มีเลยตัวถูกแท้ๆไม่ยอมจะอุ้ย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 แน่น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 แตกในมาอุ้ยเต็มเต็มเต็มหน้าไป300 312แล้ว10ลงแถว2มาเขียวเขียวลงอยู่แล้วปุ๊บใช้ scatter แตกในด้วยแม่เจ้า ต้องแบบนี้ดิวะเพื่อน480เราได้อีก10หมุนนะผู้ชม แตกในว่ะ เอาว่ะ ไอ้หนุ่มนี้มันจะเกิดใครมันจะฉุดอยู่วะ13หมุนยังไงจ่ายต่อไหมคูณ16ท่านผู้ชมตัวคูณยังหนาแต่ตัวจ่ายไม่มี ไหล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 อู้เจแถว2ไม่ลงอู้ลงมาลงมาอุ้ยเขียวแถว3กูอยู่ไหนเนี่ยทำไมมันเหลี่ยมจังวะสาวทำ เหลี่ยมเกิน ปั๊บปั๊บปั๊บเอแถวแรกมัน ว้าวว้าวเป็น10หมุนน่ะ ดูมันทำดิ โอ้โห เป็นไปได้ท่านผู้ชม น่าเกลียดไหม โอ้ เอ้าเพิ่งมาให้กูดอกสุดท้าย โอ้โห โคตรน่าเกลียดสาวถ้ำ แต่อย่างน้อยก็ยังได้กำไรปะ โอเค เดี๋ยวที่เหลือผมจะเล่นเองละ ผมว่าสาวถ้ำมันตึงเกินว่ะถ้าซื้อวันเนี้ยแต่ถ้าหมุนหายเองมันก็ทำ EP โทรหาคนดูไม่ได้นะผู้ชมโอเคสำหรับใครที่ทนดูทั้งหมดนี้นะผู้ชมก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันด้วยนะครับแล้วก็ติดต่อรับรางวัลได้ที่ ไอ้ที่ในกลุ่มของเราแหละท่านผู้ชม สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มมาพูดคุยกันหรืออยากให้ปั่นให้แบบนี้แล้วก็ร่วมกิจกรรมอะไรต่างๆที่ผมจะจัดท่านผู้ชมก็อยู่ตรงปักหมุดด้านล่างเลยครับ หรือว่าใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนติดตามมาด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะมีมาเรื่อยๆเนาะ สวย ไหลอีกไหม ไม่ไหลต่อเดี๋ยวผมใส่เทอร์โบละ bet 100หมุนหา50รอบหวังว่าให้มันเข้า free game แล้วกันท่านผู้ชมหรือว่าจะเป็นฟรีเกลือก็ไม่รู้นะ แต่ปกติเท่าที่ผมเล่นสาวท่ามาผมมองว่าถ้ามันไม่จ่ายแบบนี้เลยท่านผู้ชม ก็คือซื้อเราไม่จ่ายเลยอ่ะ เราควรจะหมุนหาเองดีกว่า จากที่เคยสัมผัสมานะ สวย ไหลปะ ปึ๊บเต็มเต็ม 1,800เต็ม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 อีก400เต็มเต็มเป็นยังไงล่ะ หมุนหาเองทรงมันได้วะ ฮ่าฮ่า2,610 บาทท่านผู้ชม เอาแล้วกลับไปหมื่นหน่อยไหม สักนิดสักหน่อยไหม10ไหลต่อเคไหลตามเขียวแถวแรกได้ไหม อาเจไหลอีกโอ้โหไหลยาวๆปึ๊บ เขียวแถวแรก ไม่ลงท่านผู้ชม ขอให้เข้า free game bet 100ยังดีนะอุ้ยแดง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  ไม่ลงครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วชอบคอนเทนต์แบบนี้ไหมท่านผู้ชมถ้าชอบขอสัก 1,000 ไลค์นะให้กำลังใจกันหน่อย รู้สึกว่าช่วงนี้แบบยอดวิวตกมากเลยอะ ปึ๊บ มาอีกโอ้ไม่ไหลครับ อู้3ตัวอู้เต็มแถว480ท่านผู้ชมอู้เต็ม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 น้ำเงินน้ำเงิน อู้ได้อยู่เอาน้ำเงินมาน้ำเงินมา อู้เต็มเต็มเจเต็มเต็มอุ้ย แม่เจ้า10เขียวแถว3เขียวแถว3สวยนั่นแหละอู้ไหลเป็นน้ำไหลเป็นน้ำ3,090กลับมาเท่าดูได้ไงวะ เฮ้ย เอาว่ะ เอาแล้วหมุนเองส่งมาดีจริงน้ำชม มาอีก เอ๊บ โอ้โหไม่ถึงครับเขียวมันไม่มายังไงไหลต่อหรือเปล่าขอให้เข้า free game ก็พอแล้วตอนเนี้ยไม่ได้ขออะไรมากมายเลย อยากลุ้น free game bet 100ปึ๊บ10 J อู้ได้เขียวแทนน้ำชม ปั๊บคิวนั่นแหละเพื่อนสวยขอแค่จ่ายเก็บตัวคูณไปครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ไม่จ่ายต่อเลยครับ แล้วก็เกมหน้าอยากให้เล่นเกมอะไรท่านผู้ชมหรือว่าทำ EP แบบไหนก็ลองคอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้นะครับ แล้วก็ผมพยายามจะตอบคอมเมนต์เรื่อยๆเนาะ มีเปล่า โอ้โหไม่ไหล ลองกดมือดูแล้วกันท่านผู้ชมอู้ตกใจรู้แต่เข้า ลองเอาเทอร์โบออกดิ ปึ๊บปึ๊บน่าเจอกู bet 200หน่อยไป เคเดสามมา สวยนั่นแหละไหลได้ไหม ไม่ต่อท่านผู้ชม ปุ๊บปั๊บปุ๊บอู้เสียดายแดงไม่มีแถว3ครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้โหเงียบยาวเลยอะ ทำไมมันตึงมือจังวะวันนี้ เสียดายไม่มีลายต่ออีกแล้วท่านผู้ชมอุ้ยเขียวเข้า10คู่ ไม่ได้น้ำเงิน โอ้โหไม่จ่ายท่านผู้ชม โอ้ หรือว่าควรซื้อวะ หมุนหาก็ยาก ไปซื้อ 2,000 ใบนะท่านผู้ชมมาลองดูดิ ทำไมมันตึงมือจังวะวันเนี้ย ซื้อก็จ่ายยากหมุนเองก็มีวิกวินนิดเดียวท่านผู้ชม โอ้โหว้าวว้าวยาวๆ ปั๊บปั๊บปั๊บยาวยาวๆเลย3หมุนติด4หมุนติดไปเลยแล้วกันดอกที่5อาเคเข้าอยู่ท่านผู้ชมดีนะมันยังจ่าย ดีกว่ามันว่าวยาวครับ เปิ๊บเขียวเข้าต่อน้ำเงินเคล่ะอุ้ยน้ำเงินเต็มเต็มเค โอ้โหเคกูอยู่ไหนเนี่ย736ครับ เปิ๊บดอก3หมุนสุดท้ายท่านผู้ชม เปิดหน้าน่าจะได้ออินละ ส่งมาแบบนี้ โอ้โหเรียบร้อยครับ ซื้อ 2,000 จ่าย800กูละอย่างชอบเลยว่ะ โอ้โห เอ้า มา ไม้สุดท้ายนะท่านผู้ชมจะ comeback ได้เหมือนสาวถ้ำคลิปก่อนหน้านี้หรือเปล่าแค่นั้นแหละอุ้ย5ตัวโอเค มา เปิดไหนจะได้เกิดก็ต้องเปิดนี่แหละไม้สุดท้ายแล้วเพื่อนเหลือกี่บาทเนี่ย8 บาทสุดท้ายนะท่านผู้ชม เอาดีดอกแรกกูเข้าก็สบายใจ ดอก2ไม่มีคิวแถวแรกท่านผู้ชมแล้วจังหวะนี้เจไหลต่อเก็บตัวคูณไปครับคิวจะลงแถวแรกหรือเปล่าไม่ลงท่านผู้ชมคูณ6กับอีก10หมุนสุดท้ายเขียวไม่จ่ายต่อเจไม่ลงมาแล้วก็ A จ่ายเก็บตัวคูณไปแต่มันจ่ายเบามากท่านผู้ชมแล้วมี Y แต่ไม่ได้ใช้อีกแล้วครับคูณ8กับอีก8หมุนยังไงเพื่อนตอนนี้ซื้อไป 3,000 จ่ายมาอยู่300กูได้ยางชอบเลยวะเนี่ย J J J 10 J ไม่ลงสักตัวท่านผู้ชม5หมุนสุดท้ายครับ ปึ๊บ ปึ๊บปั๊บ โอ้โห โอ้โห หมดตูด หมดตูดของแท้ เรียบร้อยท่านผู้ชม สภาพสาวถ้ำวันนี้ครับก็ตามสภาพเลยผมว่าถ้าท่านผู้ชมจะเล่นไปหาเกมอื่นดีกว่า นั่นแหละ อย่าว่าเถอะ โอ้ เอาโอเคท่านผู้ชมสำหรับใครดูนี้ชอบอกชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็ดูความสนุกสนานดูความบันเทิงไม่แนะนำไปเล่นตามท่านผู้ชมสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็หมดตูดตามสภาพท่านผู้ชมโอเค บ๊ายบายครับ